<coughs> ชุดนี้มี6ตัวครับ ลูกเจ้าเบ้ บวก แม่สายร้องนะครับ มันถึงแน่นอนครับ ชุดแรกของเจ้าเบ้นะครับลูกชุดนี้ พาไปชมไก่ป่าต่อ นี่นะครับ เถื่อนี้ต่อมาได้ประมาณเดือนแล้ว หื่นแล้วนะครับ <coughs> ตัวนี้ฟักไข่แล้ว ตัวไม่ใช่ตัวนี้ไข่แล้ว ก็จะมา ไข่ได้3ใบแล้วเมื่อวาน นี่ครับ นี่ครับตัวเมียคือตัวสายร้องครับตัวนี้ ร้องดีครับ ลูกชุดเมื่อกี้คือลูกตัวนี้ เอามาใส่ไก่ป่าแล้ว เดี๋ยวพาไปดูเจ้าเบ้ครับผสมกับแม่น้ำหนึ่งอยู่ นี่นะครับเจ้าเบ้ <coughs> ส่วนตัวเมียคือน้ำหนึ่งครับเอาของน้ามา การันตีครับ ว่าหมันจริงลูกเจ้าเบ้ตัวนี้ ปีนี้ต่อเข้าเกือบ20ตัวแล้วนะครับ ไม่ค่อยสวยครับแต่หมานครับ ตัวนี้น้ำหนึ่ง ขายแล้วนะครับ <coughs> แม่ตัวนี้ก็ขายแล้ว เดี๋ยวปีหน้ามีลูกๆมาให้ชมครับ